นี่จ้า ตัดเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่สิใส่ผักชะอมอันนี้ผักไปเลยจ้า นี่ ความแซ่บสิไปใส่เสีย ชิมรสตามใจชอบ เดือดแล้วจ้าบัดนี้ใส่ผักชะอมลงไป อู้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า หลังจากกลับมาแต่ป่าเฮ็ดเนาะจ้ะได้แต่เฮ็ดโคนหลวงอีหลีจ้ะเฮ็ดนี่ก็เห็นซำนี้จ้ะนี่ก็สิมาพาแกงหน่อไม้ทั้งแกงเฮ็ดเลยเด้อจ้ะสองเมนูเลยมื้อนี้นี่ มาก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาปาดเฮ็ดก่อนเลยจ้ะแม่น้องเจ้านายสิแกงเฮ็ดก่อนเด้อจ้ะ มื้อนี้แกงหน่อไม้เราขาดไข่มดแดงเด้อจ้ะ บ่เป็นหยัง แมงวันขนาดเลย สิแกงเฮ็ดมื้อนี้ ฟุก ได้ ได้เฮ็ดเฮ็ดโคนหลวง ว่าไปหาเฮ็ดดิน ฟุกลงรถปุ๊บเจอปั๊บ บัดที่นี้หลังจากนั้นแล้วก็คือบ่เห็นเลยจ้ะ <laughs> หมานแต่ลง หมานแต่ตอนลงรถอะไรจ้ะ ปาดแบบนี้พอดีคำเด้อจ้ะเฮ็ดตอนพอดีพอดีแล้วก็แกงเดี๋ยวสิแกงสู่พ่อแม่พี่น้องกินแซ่บๆนึ่งข้าวแล้วบ่ทางผู้ นึ่งข้าวไว้เด้อ บ่ซั่นก็มากินกับแม่น้องเจนายโลดซะเลย พร้อม หนึ่งบาท หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จ้า ตัดเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่สิใส่ผักชะอมอันนี้ผักชะอมก็สิแบ่งใส่นี่นำอันนี้ก็นี่แม่น้องเจ้านายสิใส่พริกใส่อันนี้นำข้าวเบื่อนำเด้อจ้ะแกงเฮ็ดนี่เครื่องของแกงเฮ็ดเด้อจ้ะนี่ นี่เครื่องของแกงเฮ็ดเครื่องแกงหน่อไม้มี เออ ฟัก ฟักทองแล้วก็หมกบวบเด้อจ้ะนี่ มามาลงหม้อเลยจ้ะบัดนี้ น้ำปลาร้าเรามีแต่ตัวเราต้องกรองเอาก่อนเลย ปรุงก่อนเลยจ้ะ โอ้ หมดเลย นี่จ้ะ ใส่น้ำปลาร้าก่อนแต่สิใส่พริกใส่ ใส่พริกกับข้าวเบื่อแล้วก็ใส่เห็ดเลยได้อจ้ะน้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ใส่พริกเลยจ้ะกับข้าวเบื่อด้วยจ้ะ แม่น้องเจ้านายเห็นสติ๊กแกงแบบนี้แล้วแซ่บแม่น้องเจ้านายก็เลยใส่สูตรไปเลยจ้า ใส่ข้าวเบื่อลงไปนำ กับตามด้วยเห็ดของเราเลยได้อจ้ะ กระมังนึ่งผลนะที่มีการเต็มหม้อเกิดขึ้นด้วยจ้ะ ขออนุญาตเทเลยด้วยจ้ะ แล้วก็ฟ้าวคนได้เขาเบื่อสิติดต้นได้บาทนี่ ติดต้นว่าซ่าน <laughs> รอให้เห็ดยุบเด้อจ้ะบัดนี้ นี่ รอให้แค่เห็ดยุบ จ้ะ จ้ะ ใส่มะขามเปียกไว้เลยเด้อจ้ะนี่รอรอบัดนี้ รอให้หม้อฟดเด้อจ้ะบัดนี้ เดือดแล้วจ้าบัดนี้ใส่ผักชะอมลงไป โอ้ เสร็จแล้วจ้าหนึ่งเมนู เมนูที่สองเลยนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ ใส่น้ำเยอะๆ ข้าวเบื่อลงไปจ้ะ โอ้ เผ็ดอยู่บ่นอ เดี๋ยวค่อยใส่ลูกโดดเดี๋ยวค่อยหาลูกโดดมาใส่ หน่อไม้นี่วัตถุดิบหลักของเรา ขาดบ่ได้ต้องกินทุกอาทิตย์จักเป็นอย่างแกงหน่อไม้นี่ เมนูของโปรดหรือเปล่านะ คุณนะ บักหลายเลย เดี๋ยวรอก่อนจะบัดนี้ นี่พระเอก ขาดปลาร้านี่ก็บ่ได้คือกัน ใส่น้ำปลาร้าก่อนจ้ะ นี่เดือดเลยเด้อจ้ะมาใส่บัก อื้อ ใส่บักอื้อลงไปเลยจ้ะ บวบ ใส่ให้เปื่อยๆก่อน แล้วก็ตามด้วยเห็ดนี่หอยหอยเอาไว้ใส่ที่หลังจ้ะ ป้าตุนย่านหอยจ่อย <laughs> เลยเอาไว้ใส่ทีหลังโคเลโคเลจักหน่อยก็ได้จ้ะ จ้ะหลังจากใส่หมึกอื้อกับอันนี้ไปละคนจักหน่อยเด้อจ้ะ โคเลโคเลจักหน่อยเพิ่นสิย่านข้าวเบื่อติดก้นหม้อเด้อจ้ะแล้วก็รอเพิ่นเปื่อยเฮาก็ใส่ใส่หอยลงไปเด้อจ้ะบัดนี้ เมนูของเฮาง่ายๆแซ่บๆง่ายๆแต่อร่อย บ่ต้องถ่ายถึงหวยก็ได้กินจ้ะ แกงเห็ดแกงหน่อไม้แต่ว่าก็สิหากินยากนิดจักหน่อยก็บ่ยากเท่ากับหวยเด้อจ้ะ หวยนี่เพื่อสิได้กินยากเด้ บ่ฝันเด็ดก็บ่ได้กินเด้ เลขค่ะ นี่จ้ามาเบิ่งใกล้ๆเป็นตาแซ่บขนาดเลย ขนาดยังบ่ใส่หอยเด้นี่ นี่ ดูนะห้องออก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 เลยจ้ะนี่รอให้แต่เพิ่นเปื่อยจักหน่อยค่ะแม่น้องเจ้านายก็สิใส่หอยแล้วจ้ะบัดนี้ โอ้โหเป็นตาแซ่บ นี่ เริ่ม ได้แล้วจ้ะใส่หอยลงไปเลย เพิ่มความนัวความแซ่บ นี่จ้ะเฮ้ยลืมอีกอย่างนึง เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ก่อนเดี๋ยวคนนี้ก่อนเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายจะไปเอามาอีกอย่างนึงนะจ๊ะ คนไปจ้ะ หอมหอม เดี๋ยวจะไปหาอีกอย่างนึงมาก่อนแป๊บนึงจ้ะ นี่จ้ะสิ่งที่แม่น้องเจ้านายลืมอุ้ยอุตส่าห์เอามาแต่เหือนเลย อุตส่าห์หิวมาแต่เอาลึกกูเด้อนี่ ลืมไปได้จังใดความนัวเฮา นี่เอาปลาหมึกเป็นนัว เพิ่นสุกและบ่เป็นหยังใส่ให้เพิ่นนัวๆไว้ในหม้อนี่แหละจ้ะเกือบ เกือบสุกไปแล้วนี่มาใส่หม้อใส่หม้อ ใส่หม้อลงไปเลยจ้ะ เราบ่ได้ใส่ปูใส่ปลาเราใส่ปลาหมึกแทนจ้ะ ค่ะปลาหมึกกับหอยสุกด้วยจ้ะบัดนี้ ใส่ปลาหมึกเพิ่นนัวๆออกจักหน่อยโอ้ อืม เห็นไหม ไผว่าสิบ่แซ่บมันต้องหมดในหม้อนี่แหละจ้ะหมดหม้อนี่เราซื้อแต่หมักอึเด้อจ้ะซาวบาท หรือยี่สิบบาทนี่หม้อนี่ซื้อแค่นี้เลย อืม ใส่ผงนัวจักหน่อยจ้ะบัดนี้เดี๋ยวแม่น้องจะเอาผงนัวกันนะแป๊บนึง ผงนัวนิดหน่อย ผงนัว เฮ้ยคนด้วยจ้ะเดี๋ยวมันสิ เดี๋ยวข้าวเบื่อสิติดต้นหม้อ โคเลโคเลจักหน่อย เพราะว่าเริ่มติดอาจจะเห็นปลาหมึกเฮาหมดเลย น้ำนัวเพิ่นออกแล้วก็แซ่บแล้วบัดนี้ ผงนัวเฮาก็บ่ต้องใส่หลาย พอดีแซ่บ นี่จ้าบัดนี้ รอใส่ผักชะอมเลยจ้ะบัดนี้แม่น้องเจ้านายก็สิคนไปเรื่อยๆอย่ามันติดก้นหม้อจ้ะ นี่ฟดออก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 เปื่อยเบิดทุกอย่างเลยเด้อจ้ะใส่ผักชะอมลงไปเลยจ้า นี่ ความแซ่บสิไปใส่เสีย ชิมรสตามใจชอบ แต่เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้ะบัดนี้โอ้ย นี่ นี่ นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เดี๋ยวตักแบ่งให้ลุงก่อนจ้ะ ลุงเพิ่นไปทำงาน ลุงแม่น้องเจ้านายมีหลายลุงเด้ออย่าตื่นเต้นอย่าตกใจเด้อลุงใดอีกเพราะว่าหลายลุงเด้อจ้ะเพราะว่าอยู่กันแต่พี่แต่น้อง เพิ่นทำงานอยู่เพิ่นบ่ค่อยมาหาเฮาดอกจ้ะ แต่ว่าก็สิแบ่งไปให้เพิ่นกินแหน่ เพราะว่าเพิ่นทำงานเพิ่นยุ่งๆกับงานอยู่ เฮาหลายคนกว่าเฮาให้เพิ่น พออยากพอกินเพราะว่าเพิ่นกินสองคนนะจ๊ะนี่ เอาอีกจักหน่อยเอาอีกจักหน่อย เครื่องจุกๆเน้นๆ หอมขนาดบ่ ฟันฟืนอยู่ก็คือสีหอมแกงหน่อไม้เอ้ย เน่า ตักให้เพื่อนก่อนจ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิตักกิน พร้อมสืบเลยเด้นี่ใส่ถุงก็พร้อม เฮ้ย แกงเฮ็ดนำจ้ะ เอ้ยถุงนี่จักบาทดีนะไปคิดนำลุงแม่น้องเจ้านายดีกว่า <laughs> บัดทีแท้บ่ได้เห็นเด้อเฮ็ดนี่ แต่เพื่อนทำงานเพื่อนยังบ่เห็นน่ะ เพื่อนอยู่สองเต่า อย่างละเล็กละหน่อย เดี๋ยวก็สิเอาไปส่งเพื่อนจ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิตักกิน อืม สองถุงนี้ได้จักบาทน้อนี่เนาะ <laughs> ของแซ่บของหายากของธรรมชาติ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิตักกินนะเอาถ้วยเฮามาตักแบบนี้ แป๊บนึงเด้อจ้ะ นี่ ตักเสิร์ฟเจ้าของแบบทีนี้เดี๋ยวสิเอาไปส่งลุงนำจ้ะเดี๋ยวตักให้ลุงนีก่อนให้ลุงนีกับป้าตุนกินก่อนอันนี้ ทำเสร็จแล้วก็ต้องเสิร์ฟต้องเป็นแม่สีหลอกสีเรือนได้ผึ่งท่านั่งรถ <laughs> ตักเสิร์ฟให้เพื่อนก่อนจ้ะ มันเป็นอย่างจองเดียวเลยแม่น้องเจ้านายยังบ่ทันอยากเลยจ้ะเดี๋ยวตักให้ป้ากับลุงกินก่อนแล้วแม่น้องเจ้านายก็จะไปส่งลุงอยู่สวนปาล์มอีกลุงนึงอีกจ้ะ เอาไปส่งลุงต๋องด้วยจ้ะ เซ็ตแบบทีนี้ นี่ เมนูเฮา โอ้ ชึบ เดี๋ยวสิเอาไปเสิร์ฟจ้ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูของเฮาแกงหน่อไม้กับแกงเฮ็ดเด้อจ้ะเดี๋ยวสิเอาไปส่งอันนี้ก็ให้อีกหนึ่งลุงนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วคนข้างหลังก็ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวสิเอาไปฝากลุงต๋องจ้ะอันนี้ ได้สามอย่างได้ได้ต้มเครื่องในงัวพร้อม เมนูเฮาตั้งหลาย กินสองคนนี่แม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาเด้อจ้ะบัดนี้สิเอา แกงถุงไปฝากลุงนะจ๊ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า